เจริญธรรม
จริยากล้องไม่จริยาไม่อยู่ตรงกลาง ขยับให้เป็นกลางกล้องอีกนิดนึงอาจจะเอียงกล้อง อาจจะเอียงกล้องค่ะ ไหนๆได้แสงภาพชัดแล้วนะคะเสียงก็ชัดค่ะ ขยับมาอีกนิดนึงค่ะขยับมาใกล้กล้องอีกนิดนึง เพราะเหมือนกับมันไม่ตรงกลางเท่าไหร่เท่านั้นเองนะคะแต่อย่างอื่นดีหมดแล้วค่ะค่ะค่ะเริ่มจะมาใกล้กลางแล้วค่ะ
อืม ทำไมไม่ดูตัว
ค่ะขยับตัวมาข้างหน้าอีกนิดนึงนะคะ
เห็นไหมคะ
ค่ะค่ะเอาเท่านี้ก็ได้ค่ะ ไม่สมบูรณ์ก็ได้นะคะตอนนี้ยังมีอยู่ขอบกล้องไม่ได้อยู่ตรงกลางเท่านั้นแหละค่ะ
นี่ทำอะไรเนี่ย
ได้แล้วค่ะได้แล้ว
ที่ไหน
กราบคำว่าอาจารย์หมอเขียวค่ะเจริญธรรมคุรุพี่น้องหมู่พิดีค่ะ ชื่อนางสาวจาริยาจันทร์ภักดีค่ะ อายุ50ปี เป็นจิตอาสาพวท.สังกัดสวนป่านาบุญ2ชะอวด เป็นนักศึกษาวชช.รุ่น2ค่ะ ขอส่งการบ้านค่ะทุกหายฉับพลันค่ะ เหตุการณ์ ตัวเองได้เตรียมร่วมบำเพ็ญ เมนูผักหนอกช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะ ช่วงนั้นเวลา ฝนตกหนักมากค่ะ ตัวเองก็คิดกังวลหวั่นไหวไปแล้วว่าจะทำรายการไม่สะดวก เพราะว่าช่วงตอนเย็นๆก็ได้ฟังอาจารย์หมอเขียวบรรยายเรื่อง การใช้ความกล้าขจัดความกลัว ตัวเองก็ได้ใช้ ยินดีที่ว่าจะ กล้ารับ ให้ น้ำท่วมได้ก็ยินดี ถ้าน้ำไม่ท่วมก็เป็นวิบากดีที่เรา ทำมา เลยก็ใช้ความยินดีขจัดความกลัวนั้นไป ความกลัวกังวลหวั่นไหวนั้นก็หมดไปเลยค่ะ ทีนี้ก็ขอแบ่งปันเรื่อง ล็อกดาวน์ที่ช่วงโควิดค่ะ ได้ไปเรียนกับอาจารย์ที่ภูผาฟ้าน้ำเรื่องทำ เพอร์มาคัลเจอร์น้ำล้อมเกาะค่ะดัดแปลงมาค่ะก็ใช้ปลูกผักบุ้งตอนที่ร่องน้ำที่ล้อมเกาะสูงๆไว้แล้วก็ช่วงบนเป็นบกนะคะก็ปลูกถั่ว และผักอื่นๆไว้ค่ะ ทีนี้พอเรารดน้ำมาก็น้ำ ร่วงลงมาพื้นล่างที่ว่าเป็นน้ำล้อมรอรดน้ำไว้ค่ะ ทีนี้เราก็ได้ประโยชน์สูงประหยัดสุดในการใช้น้ำอะค่ะพื้นล่างเป็นผักบุ้งนะคะ เลยก็ได้ประโยชน์เต็มที่ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับจริยานะคะ มีความตั้งใจสูงนะคะ แล้วท่านก็จริงๆภาพที่ท่านพูดนั่นคือการพึ่งตนที่ถ้าแบ่งปันด้วยภาพด้วยนี่พี่น้องจะนึกตามออกไปได้ด้วยนะคะ แต่พี่น้องคิดตามก็คงพอนึกออกนะคะ ว่าท่านได้เอาวิชาที่ฟังไปแล้วก็เอาไปปฏิบัตินะคะ อนุโมทนาด้วยค่ะ แล้วก็อนุโมทนากับพี่จุกค่ะ ค่ะ นี่พี่น้องเรานะคะ เกื้อกูลกันนะคะ พี่จุกก็อยู่ใกล้ๆ บอกว่าพี่จุกจะไปช่วยนะคะ เพราะสัญญาณของจริยาไม่ดี เห็นไหมคะ ว่าสัญญาณไม่ดี แต่เรามีหมู่มิตรดีนะคะ หมู่มิตรดีที่จะพาสัญญาณดีๆไปให้เราค่ะ ค่ะ ด้วยกุศลของจริยานะคะ แล้วก็เป็นกุศลของพี่จุกที่ได้บำเพ็ญในวันนี้ค่ะ อนุโมทนาค่ะ